มาลองเป็นคนเก๋ๆ ทานอาหารอร่อยหน้าตาสวยงามในบรรยากาศ feel แกลเลอรี่กันค่ะ และที่นี่คือ It's happened to be a closet อยู่ใน ซอพิพัฒน์สีลมเลยค่ะ คุณพี่เขาเป็นร้านอาหารอิตาเลียนที่มุมนี้จะให้ feel คาเฟ่ทาน brunch เอ่ยได้ แต่ชั้นใต้ดินจะเป็น
แต่
feel แกลเลอรี่เบาๆ vibe ดีแอร์เย็นฉ่ำไม่ว่าคุณพี่จะมาเวลาไหนก็จะได้บรรยากาศดินเนอร์อยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ
อืม
แล้วเมนูมีให้เลือกเยอะมาก หน้าตาอาหารก็ดูดีติด glam สุดๆจานแรกเป็น
จาน
orange salad ที่สดชื่นเหมือนวิ่งเข้าไปในสวนส้ม Black Ink Lamb Ikura Pasta จะมีความ
อืม
creamy มันๆนัวๆกลมกล่อมและหอม herb เบาๆ octopus สามซอสจานนี้ดีลงตัวมากๆหวานเผ็ดครบจบปึ้งเมนูที่ต้องสั่งค่ะส่วนจานนี้เป็นปลาหิมะนุ่มๆ
Octopus เค็ม เป็นเมนู ค่ะ
หนังกรอบที่ wrap มาด้วย Parma ham หอมๆซอส
ไว
vongole ก็กลมกล่อมจานนี้ก็นุ่มละมุนไปหมดเนื้อฉ่ำๆมาพร้อมกับมันบดนุ่มๆ
ส่วน เนื้อ
และซอสเกรวี่เข้มข้น
อ่ะคุณพี่
พิซซ่าแป้งบางสี่หน้าในถาดเดียวกันกับคนที่เลือกไม่ได้ก็ไม่ต้องเลือกค่ะ
เหมาะกับ
แล้วก็ปิดท้ายอย่างถูกต้องด้วยเครป Nutella fresh cream หวานๆไอศครีมสตรอเบอรี่ราสเบอรี่เปรี้ยวหวานสดชื่นค่ะ
กับ
อาหารที่นี่อร่อยจัดจ้านสีสันสวยงามและบรรยากาศดีจริงๆ แนะนำเลยค่ะ